사랑에 관한 이야기와
ก็คืออัลบั้มหนึ่งก็จะพูดถึงเรื่องความรัก
버려진 사랑의 이야기를 그려보고 싶었어요.
แล้วก็อีกอัลบั้มหนึ่งก็จะพูดถึงเรื่องความรักที่โดนทิ้ง
그래서 사실 아시는 분이 있을지 모르겠지만
ไม่แน่ใจว่ามีคนรู้หรือเปล่า
Abandoned Love의 그 처음에 따다다다 따다다다 하는 그 기타 소리가
ใน Abandon Love อะครับที่มีเสียงกีตาร์แบบนี้อะครับ
그 Love 앨범의 기타 소리를 가지고 온 거예요.
มาจากเสียงกีตาร์ในอัลบั้ม Love นะครับ
그래서 좀 이런 연관성을 만들기 위해서 제가 그런 노력들을 했다는 걸 그냥 자랑하고 싶었어요.
ที่ผมพูดมานานๆเนี่ยครับผมแค่อยากอวดว่าผมตั้งใจมากๆอยากให้สองอัลบั้มนี้มันเหมือนเชื่อมโยงกันนะครับ
근데 좀 많은 분들이 좀 오해하시는 게 픽션입니다. 네.
แต่คือจะบอกทุกคนว่าทั้งหมดนี้คือเรื่อง fiction นะครับ
뭔가 저는 앨범을 만들 때 하나의 소설 또는 시를 쓴다고 생각을 하고선 앨범을 작업을 해요.
ก็คือเวลาผมทำอัลบั้มหรือเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเหมือนสำหรับผมเนี่ยมันก็จะเหมือนการเขียนนิยายอะครับ
그래서 제가 얘기하고 싶은 건
ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า
저 그렇게 구질구질하지 않아요.
ผมไม่ได้เป็น loser ขนาดนั้นนะคะ
구질구질하지 않습니다.
ผมไม่ได้เป็น loser แบบนั้นนะ
네,
ผมไม่ได้เป็น
ผมไม่ได้เป็น
loser
loser
ขนาดนั้นนะ
ขนาดนั้นนะ 저는 굉장히 쿨한 사람이에요.
ผมเป็นคน cool มาก
가끔 찌질할 때도 있긴 한데
บางทีก็มีความ loser นิดนึง
그건 멤버들 앞에서만.
แต่ว่าต่อหน้า member ของเราเท่านั้นนะ
저는 굉장히 쿨, <laughs> 시원시원한 사람입니다.
แต่ผมเป็นคนที่แบบ cool มากๆเลย
아, 그리고 잠깐만요. <laughs>
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
물을 마셔야 될 것 같아요.
ผมต้องดื่มน้ำนิดนึง
아니, 근데 희한하게 어제 오늘 물을 많이 안 마신 것 같아요.
ผมว่าเมื่อวานกับวันนี้ผมไม่ค่อยได้ดื่มน้ำอ่ะ
원래 제가 물을 엄청 많이 마시거든요?
เพราะผมเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมากเลยนะครับ
어제 물 안 마시지 않았어요?
เมื่อวานบนเวทีผมไม่ได้ดื่มน้ำใช่ไหมครับ
왜 그랬지?
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ 네. 이게 오늘 좀 힘들었어요. 예, 물을 많이 안 마셨는데도 노래 부르는데 자꾸 이래가지고 힘들었어요.
คือผมไม่ค่อยได้ดื่มน้ำนะแต่ตอนร้องเพลงผมรู้สึกแบบอย่างนั้นอ่ะ
알죠? 약간 얘기할 때 막 뭐라고 뭐라고 얘기하다가 갑자기 이런 거 알죠?
คุยคุยคุยอยู่แล้วก็มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
네, 힘들어 죽는 줄 알았습니다. 컨트롤 하느라고.
ยากมากเลยนะครับการ control
거봐요. 시원시원한 사람이에요. 누가 자기 공연에서 이런 얘기해요.
เห็นไหม เห็นไหมผมเป็นคนที่แบบ cool มากๆอะบอกทั้งหมดเลยใครศิลปินที่ไหนมาเล่าแบบนี้ให้ทุกคนฟังตรงๆอะ
<laughs> 이게 저의 매력입니다.
อันนี้คือเสน่ห์ของผมนะคะ
자, 이제 다음 곡으로 넘어가 보도록 할게요.
งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่เพลงต่อไปเลยไหมครับ
여러분들에게 Right 그 앨범에 Abandoned Love이라는 Love 앨범에 반대되는 앨범의 타이틀곡과 수록곡이에요.
ก็คือเพลง You Say นะครับแล้วก็ My Abandoned Love นะครับก็เป็นเพลงของ Dave เหมือนกันนะครับอยู่ในอัลบั้มที่ชื่อว่าอัลบั้ม Abandoned Love นะครับ
제가 뭔가 사실 그때 에? 왜요?
ทำไมเหรอครับ
네. 쓱, 열. 네, 제가 원래 앨범을, 아, 그래요?
เหรอครับ
เหรอครับ 아, 근데 뭔가 창피하다.
เขินอ่ะ
아니, 알려주셔가지고 몇 개 알려주셔서 제가 지금 쓰고 있는 건데
ก็คือพี่ล่ามเขาสอนภาษาไทยมาบางคำอะครับผมก็เลยมาพูดให้ทุกคนฟังอะครับ
아, 생각보다 조금, 네,
แต่ก็
<laughs> 부 끄럽네요.
เขินนะครับ
เขินนะครับ 네. 또 소개시켜드릴 가져갈 게 너무 많은데?
สิ่งที่ผมต้องเอากลับนี้เยอะมากเหลือเกินนะครับ
<laughs> 들려드린 곡은 Again이라는 곡이었습니다.
เพลงเมื่อสักครู่นะครับชื่อว่า Again นะครับ
네, 사실 랩 부분은 제가 아닌데
ท่อนแรปที่จริงในเพลงจริงๆผมไม่ได้เป็นคนร้องนะครับท่อนแรป
랩 부분을 제가 했어요, 그냥.
แต่ว่าในคอนเสิร์ตนะครับผมก็แรปไปด้วยเลยนะครับ
언젠간 제가 뭐 랩을 하는, 싱랩을 하는 날도 오겠죠?
ในอนาคตก็น่าจะมีโอกาสให้ผมแบบแรปหรือ singing rap อะไรให้ทุกคนฟังเนาะ
네. 그리고 말 씀을 드릴게 요.
จะเมื่อยแขน เนาะงั้นเรามารีบถ่ายรูปกันแล้วค่อยคุยต่อนะครับ
사진 먼저 찍을게요.
ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
네.
นะครับ
아, รอผมกลับมานะ 저도 약속을 쉽게 하지 않는 만큼 여러분들한테도 약속을 쉽게 부탁하지 않을게요.
ผมเป็นคนที่มีนิสัยแบบว่าไม่ค่อยสัญญาอะไรง่ายๆครับผมก็เลยไม่ค่อยผมก็เกรงใจที่จะอยากให้ทุกคนน่ะสัญญากับผม
대신 어, 모두 건강하셨으면 좋겠습니다.
แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ
네. 언제나 행복한 일을 가득하고 건강하셨으면, 그래야지 가을 바람과 다시 돌아왔을 때 웃으면서 볼 수 있겠죠.
อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพมีแต่เรื่องที่ดีนะครับมีแต่เรื่อง happy ผมจะได้กลับมาหาทุกคนพร้อมกับสายลมช่วงใบไม้เปลี่ยนสีด้วยรอยยิ้มนะครับ
네, 자, 근데 뭐 이렇게 또, 네, 슬프게 무대를 끝내는 건 또 재미없잖아요.
แต่เราจะจบคอนเสิร์ตแบบเศร้าแบบนี้ไม่ได้นะครับทุกคน
자, 여러분 재밌게 놀 준비 됐어요?
ทุกคนพร้อมที่จะมันกันไหมครับ
앵콜이니까 목이 신호로 소리 지를 준비 됐나요?
ทุกคนต้องพร้อมที่จะกรี๊ดให้ดังที่สุดนะคะเพราะนี้ encore นะคะทุกคน
오케이, 우리 웃으면서 같이 재밌게 즐겨봅시다.
สนุกกันเต็มที่เลยนะครับ
Let's go!